เขาจะช็อกตอนที่มาตุรกีครั้งแรกอย่างนี้ดีกว่าอุ้ยมันแปลกมากเลยนะสำหรับเราสำหรับคนไทยคือมันแปลกมากโยเกิร์ตใส่กับทุกเมนูค่ะตอนกินข้าวกับโยเกิร์ตค่ะชีสเค็มๆอ่ะกินกับแตงโมตอนนี้ iPhone ตุรกีให้ทายเครื่องละเท่าไหร่แพงมากๆทุกคนเมย์ก็ช็อกตุรกีพอหน้าร้อนมัน 35-40 องศาได้ทุกคน ก็ยังกินชาร้อนคนยุโรปไม่ยอมให้เปิดพัดลมอันนี้เรื่องจริงนะทุกคนรถเมล์สวนกับรถเมล์อ่ะห่างกันแบบ1 นิ้วอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเมย์สะใภ้ตุรกีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันในหัวข้อเรื่อง รวมเรื่องแปลกของคนตุรกีที่คนไทยไม่เข้าใจนะทุกคน เอ๊ะมีอะไรบ้างไปดูกันจ้ะต้องเกริ่นก่อนนะมันเป็นแบบสิ่งแรกแบบเขาเรียกว่าเขาจะช็อกตอนที่มาตุรกีครั้งแรกอย่างนี้ดีกว่าเนาะตอนนั้นคือมาแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกมากเลยนะสำหรับเราอะไรเงี้ย ก็ข้อแรกก็คือหนึ่งเลย คือมันแบบว่าสำหรับคนไทยคือมันแปลกมากเนี่ยนะคะเขากินข้าวกับโยเกิร์ตค่ะทุกคน คือเมย์ก็งงมากเอ๊ะ โยเกิร์ตข้าวโยเกิร์ตใส่สปาเกตตี้โยเกิร์ตใส่กับมักกะโรนีโยเกิร์ตใส่กับเกี๊ยวโยเกิร์ตใส่กับทุกเมนูค่ะตอนแรกที่มาคิดว่าเอ้ยมายองเนสหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยด้วยความที่เราเคยชินกับพวกคาโบนาร่าก็จะเป็นพวกครีมชีสเป็นมายองเนสอะไรเงี้ยใช่ไหมจริงๆแล้วมันคือโยเกิร์ตค่ะทุกคนเขากินข้าวกับโยเกิร์ตค่ะ แล้วกินไปได้ยังไงคือโยเกิร์ตไม่ใช่โยเกิร์ตหวานๆเป็นโยเกิร์ตกรีกโยเกิร์ตอะทุกคนเป็นกรีกโยเกิร์ตนะคะแล้วก็เขาก็จะหุงกินกับข้าวหุงข้าวมันของเขาอะนะคะข้าวมันตุรกีเนาะก็จะเป็นข้าวหุงกับเนยแล้วก็ตักโยเกิร์ตไว้ข้างๆอย่างเงี้ยแล้วก็กินนะคะทุกคนก็คือไม่ได้กินอย่างนั้นเป็นอาหารหลักก็คือเหมือนกับว่าพอกินข้าวเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคือกับข้าวมันข้าวที่เขาหุงมันก็จะเหลือถูกไหมแล้วเขาจะเอาโยเกิร์ตนะคะมาเทแล้วก็กินกับข้าวกินแบบเนี้ยคือเมย์ก็แบบโอ้อะไรวะ แล้วเขาก็ทำให้เรากินด้วยนะเราก็แบบว่าเฮ้ยมันกินมันไม่ได้มันไม่ได้มันกลืนไม่ลง ข้อที่2จ้ะ เรื่องแรกก็คือแปลกแล้วนะอะไรนะกินข้าวกับโยเกิร์ตเนาะ อันที่2นี่คือแปลกไปอีกนะคะข้อที่2ก็คือกินชีสกับแตงโมทุกคน ชีสเค็มๆอ่ะกินกับแตงโมนะคะแล้วก็มีขนมปังเขาจะส่วนมากเขาจะกินเป็นแบบอาหารเที่ยงนะทุกคนในช่วงหน้าร้อนหน้าร้อนก็จะมีแตงโมออกมาเนาะทุกคนทุกบ้านน่ะก็จะรู้จักเมนูกินชีสกับแตงโมนะคะ เมย์ก็แบบ ฮะ งงมากคือแฟนน้องสาวแฟนอะชอบมากเมนูนี้เนาะแล้วนางก็มาที่บ้านนะคะแล้วก็นางก็แบบมากินอะไรนะ kaput peynir กัน kaput peynir นะคะก็คือชีสกับแตงโมเมย์ก็ ลองดูก็ได้ลองดูก็ได้วะอะไรเงี้ยชีสเค็มๆอ่ะทุกคนชีสตุรกีมันจะเป็นชีสขาวๆนะใครเคยมาตุรกีก็จะรู้นะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็กินกับแตงโมนะคะแล้วก็กินกับขนมปังค่ะทุกคนหรือไม่ก็กินกับซิมิตนะคะ เนี่ยเขากินกันอย่างเงี้ยคือเมย์ก็แบบโอ้โห ใช่เหรอ มันได้เหรอ อะไรเงี้ย คือโอเค ทุกคนอาจจะเคยชินกับชีสบอร์ดนะ มันเป็นชีสยืดเนาะ มันไม่ได้ชีสเค็มๆ ไม่ได้ชีสที่แบบมีรสชาติเปรี้ยวๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นชีสยืด ชีสอะไรนะ มอสซาเรลล่า ชีสแบบไม่ค่อยมีรสชาติอะไรอย่างงั้น ถูกไหม ก็กินกับองุ่น กินกับชีสบอร์ด ชีสบอร์ด อะไรเงี้ย มันก็โอเคอยู่นะคะทุกคน แต่อันนี้คือ กินกับแตงโม แล้วก็กินกับชีสเค็มๆ ที่มันรสชาติเปรี้ยวๆ เค็มๆ แล้วก็ กินกับแตงโม ฮะ อีหยังวะมาก อีหยังวะมากๆค่ะทุกคน ข้อที่3จ้ะ ข้อนี้ก็ตกใจนะตอนมาตุรกีครั้งแรก คือ iPhone มันแพงมากทุกคน ตอนที่มาครั้งแรกก็ยังแบบว่าไม่ถึงขนาดนี้เนาะ ก็ยังพอแบบว่า ก็ต่างกันเยอะแต่ก็ไม่ถึงขั้นตอนเนี้ย ตอนเนี้ย iPhone ตุรกีให้ทายเครื่องละเท่าไหร่ iPhone 17 ที่ออกมาใหม่นะคะทุกคน 1 2 3 1 2 3 ตึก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  เครื่องละ 120,000 บาทค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิ 120,000 เทเล ตีไปเงินไทยก็ประมาณ 100,000 บาทละกัน เครื่องละ 100,000 บาทค่ะทุกคน แพงมาก แต่ว่าคนตุรกีก็ยังซื้อกันใช้นะคะ งงในงงมาก คือบ้านเราแค่ไม่กี่หมื่นเนาะ ที่นี่เครื่องละ 100,000 บาทค่ะทุกคน แต่คนตุรกีก็ซื้อกัน เป็นบ้านเราคงประท้วงไปแล้ว เป็นบ้านเราคงแบบว่า โอ้ รัฐบาลคงอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ ประมาณนั้น <laughs> คือที่นี่ก็ยังซื้อโทรศัพท์ใช้กันอยู่นะทุกคน แล้วก็เครื่องละ 100,000 นี่คือมันเกินไปอ่ะ มันเกินไปนะ มันแพงเกินไปอ่ะทุกคน ทำไมเขาถึงยอมใช้ เพราะว่าที่เนี่ย ถ้าเกิดซื้อโทรศัพท์ต่างชาติหรือต่างประเทศมานะคะ คุณจะต้องเสียค่าเปิดเบอร์ ไม่งั้นเนี่ย 3 เดือนนะคะ มันจะโดนตัดสัญญาณ เหมือนมันล็อกอีมี่อะค่ะ ล็อกสัญญาณอีมี่อะนะคะ มันก็จะทำให้เครื่องเราอะใช้งานเบอร์ใส่ซิมไม่ได้นะคะ เล่นได้แต่ Wi-Fi อะไรเงี้ย หรือก็คือต้องเปิดอีกเครื่องนึง เอาอีกเครื่องนึงมาใส่ซิม แล้วก็ปล่อย Wi-Fi ให้เครื่อง iPhone ใช้ได้อะไรเงี้ย คือมันจะลำบากอะ คนตุรกีเขาก็แบบชอบความง่ายๆ ชอบความที่แบบไม่ลำบากอะไรเงี้ย เขาก็ยอมซื้อนะทุกคน ส่วนเมย์นะ บอจะ <laughs> ซื้อเครื่องไทยมานะคะ แล้วก็ ใช้2เครื่องก็ยังได้นะคะ สลับกันเอานะ บอกเพราะว่ามันจะอยู่ได้ประมาณ 3-4 เดือน 3 เดือน 4 เดือนนะ แล้วก็สลับกันใช้เอานะคะทุกคน มันไม่ไหวจริงๆ มันแพงเกินค่ะ ข้อที่4คือรถแพงกว่าไทย 2-3 เท่านะคะ แพงมากๆ ทุกคนเมย์ก็ช็อกนะ แบบมาแบบรู้สึกว่า เอ้า ทำไมมันแพงอย่างเงี้ยรถอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันแพงเกินไปหรือเปล่า มันเป็นเรื่องแปลกสำหรับคนไทยมากเลยนะ ที่แบบรถมันแพงขนาดนี้นะคะทุกคน อย่าง Honda HRV นะ ตอนนี้ที่ไทยมันก็ 900,000 ถึง 1 ล้านเนาะ ประมาณนั้นเนาะ 1 ล้าน 900,000 ถึง 1 ล้านบาทนะคะ ที่ตุรกีให้ทายนะคะ เท่าไหร่นะคะ 2.5 ล้านค่ะทุกคน หนู เราก็แบบ แพงมาก แพงกว่าไทยแบบเกินไปขนาดบ้านเราภาษีแบบกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เรายังว่าบ้านเราแพงแล้วเนาะ ที่ตุรกีคือ มึงราคาไปแบบดาวอังคารนะคะทุกคน อะไรวะ คือแบบเป็นเรื่องที่แบบอะไรวะสำหรับคนไทย มากๆทุกคน มันแบบเกิดจากเงินเฟ้อด้วยนะคะ เกิดจากอะไรหลายๆอย่าง เกิดจากภาษี เกิดจาก หลายอย่างนะคะทุกคน ไม่ขอลงลึกนะ ถ้าเกิดใครอยาก เข้าไปค้นหาข้อมูลก็เข้าพี่กูได้เลยเนาะ ลองไปค้นหาดูนะคะว่าทำไมมันถึงแพง ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคน ข้อที่5จ้า ก็คือ คนตุรกีจิบชาทั้งวันค่ะ อันนี้มาครั้งแรกคือแบบ อึ้งนะ อึ้งนะ แบบกินชาทั้งวันอะ เช้ากลางวันเย็น ก่อนนอน แบบกินเหมือนแทนน้ำเปล่าได้เลยอะทุกคน แล้วอึ้งที่2ก็คืออากาศร้อนมาก แบบตุรกีพอหน้าร้อนมัน 35-40 องศาได้ทุกคน ก็ยังกินชาร้อนอะทุกคน คือชาร้อนๆเดือดๆอะ นั่งกินดื่มชากันร้อนๆแบบนั้นอะ แล้วก็บ่นว่าร้อนร้อนร้อน แล้วก็กินชา คือเมย์ก็งงมาก อีหยังวะ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นประเด็นดราม่ากันว่าคนยุโรปไม่ยอมให้เปิดพัดลม อันนี้เรื่องจริงนะทุกคน ตุรกีเหมือนกัน คือร้อนแค่ไหนมันก็ไม่ใช้พัดลม ร้อนแค่ไหนมันก็ไม่เปิดพัดลม เมย์ก็งงมาก คือมาครั้งแรกนี่คือแบบร้องไห้เลยแบบฉันจะไปซื้อพัดลม ฉันพูดอย่างงี้ ไม่ไหวแล้วมันร้อนอะไรเงี้ย จนแฟนพาไปซื้อพัดลมนะคะ แล้วหลังจากนั้นมาใช่ไหม เราก็เปิดพัดลมใช้เนาะ นางก็แบบเหมือนกับว่า เคยชินนะ ก็ตอนนี้ก็คือใช้พัดลมแล้วค่ะ อยู่บ้านคือร้อน ไม่เปิดพัดลมไม่ได้ ตอนนี้นางเปิดพัดลมทุกวันเลยค่ะทุกคน ข้อที่6จ้านะคะ ข้อที่6ก็คือขับรถชิดกันแบบชิดกันมากๆทุกคน1นิ้วอะ1นิ้วแบบรถจะชนกันแล้วอะ คือถนนตุรกีนะ มันจะเป็นแบบอิสตันบูลดีกว่าเนาะ มันจะเป็นแบบถนนแบบตามตอกซอกซอยมันจะเล็กอะทุกคน แล้วก็ด้วยความที่เล็กอยู่แล้ว แล้วก็ไปจอดรถริมถนนอีกกันอีกอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้รถสวนกันมีช่องว่างเหลือน้อยเนาะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกที่เลย บางทีรถเมล์สวนกับรถเมล์อะห่างกันแบบ1นิ้วอย่างเงี้ย แบบมันน้อยมากๆอะ แบบว่าตอนมาครั้งแรกนะแบบโอ้ยหัวไม่ตีนี่จิกรถอย่างเดียว จิกจิกจิกกลัวนะทุกคนแบบว่ามันขับรถกันยังไงวะเนี่ยอะไรเงี้ย ขับรถกันแบบชิดกันมากๆจนแบบว่าโอ้ใจคอไม่ดีนะคะ ใจคอไม่ดีมากแบบตื่นเต้นอะ แต่ตอนนี้คือชินแล้วนะ ตอนนี้คือชินแล้ว แล้วขับแบบเนี้ยไม่ชนกันด้วยนะ มันขับแบบว่า ชิดกันขนาดไหนเขาก็ไม่ชนกันนะทุกคน งงมากแบบ professional มากทุกคนแบบคือเซียนมากๆแล้วอะ <chuckles> ขับยังไงก็ไม่ชนกันนะ แบบห่างกัน1นิ้วแต่ไม่ชนกันน่ะ กะได้ยังไงเนาะ ข้อที่7นะคะ ข้อที่7ค่ะ ก็คือ คนตุรกีนะคะ คุยเสียงดังมา กทุกคนเหมือนทะเลาะกันอะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะ คือเขาคุยกันปกติ เหมือนกับว่าคุยเข้าด้ายเข้าเข็มกันอยู่อะก็จะเสียงดังก็จะแบบเหมือนคนทะเลาะกันนะแหมแต่จริงๆแล้วไม่ได้ทะเลาะกัน ตอนมาครั้งแรกไม่คิดว่าเฮ้ยเขาทะเลาะกันเหรออะไรเงี้ยเขาคุยกันอย่างเงี้ย ขนาดนี้เขาทะเลาะกันหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยด้วยความที่เราฟังไม่ออกเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน ฟังแต่โทนเสียงน้ำเสียงว่ามันเสียงดังเว้ยมันน่าจะทะเลาะกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะทุกคนคือเขากำลังคุยกันอยู่นะคะ ใครมาตุรกีครั้งแรกก็จะรู้สึกช็อกกับตรงนี้ เยอะมากๆเพราะว่าคนตุรกีคุยเสียงดัง แล้วก็คนตุรกีจะคุยกันแบบ กระโตกกระตากนะคะ ทุกคนแต่จริงๆแล้วเขาคุยกันอยู่นะคะ ข้อที่8นะคะ จะมีคนมาขอถ่ายรูปเราเหมือนดาราท่านหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะทุกคนเด็กๆน้อยหรือว่าแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยจะเข้ามาถ่ายรูปบ่อยมากๆ จะขอเข้ามาถ่ายรูปบ่อยมากๆแบบประมาณว่า เธอมาจากเกาหลีเหรออะไรเงี้ยเขาจะชอบเกาหลีตอนเนี้ยคือที่เกาหลีเอ้ยที่ตุรกีตอนเนี้ยเกาหลีคือแบบ fever มากร้านอาหารเกาหลีเยอะมาก แล้วก็คนตุรกีชอบแบบ เขาเรียกอะไรนะป๊อปอะไรนะ <chuckles> แบ็คพิงอะไรเงี้ยเขาชอบกันนะคะทุกคนมันก็เลยแบบว่ากลายเป็นประมาณว่าเรามาจากเกาหลีเรามาจากญี่ปุ่นเราหน้าตาไปโซนนั้นน่ะนะคะเขาแยกไม่ออกหรอกเหมือนเราแยกคนตุรกีแยกคนโซนนี้ไม่ออกมันคล้ายๆกันอารมณ์คล้ายกันนะเขาจะแยกไม่ออกนะคะเขาหน้าเอเชียเขาคิดว่าเกาหลีญี่ปุ่นจีนอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบขอถ่ายรูปนะทุกคนประหนึ่งว่าเป็นดาราท่านหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ข้อที่9นะคะ ทุกคนจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการแสดงออกคืออย่างเช่นคำว่าไม่อย่างเงี้ยบ้านเราก็จะแบบไม่ส่ายหัวอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่คนตุรกีไม่ได้ส่ายหัวนะคะ ทุกคน คนตุรกีจะพูดประมาณว่า คนตุรกีสมมติว่าเขาบอกว่าไม่เขาจะแบบ อย่างเงี้ยเขาจะทำอย่างเงี้ย แล้วเงยหน้า อย่างเงี้ย คืออันนี้คือแปลว่าไม่นะคะทุกคนคือมาครั้งแรกมันก็แปลว่าอะไรวะอะไรเงี้ยคืออะไรอะไรเงี้ย <chuckles> นะทุกคนคือบ้านเราก็ไม่ก็คือส่ายหัวก็คือจบไม่ไม่ไม่อย่างเงี้ยคนตุรกี บางทีก็ เงยหน้าขึ้นอย่างเดียวเงยหน้าขึ้นอย่างเดียวแค่เนี้ยแค่นี้นะคะนี่คือคำว่าไม่ของเขาเนาะแล้วก็อย่างเช่นคำว่าอร่อยด้วยนะถามว่าอร่อยไหมตอนนั้นที่มาครั้งแรกก็ถามแฟนว่าอร่อยไหมอะไรเงี้ยทำอาหารไทยให้เขากินเขาก็ส่ายหัว อย่างเงี้ย เราก็อุ๊ยไม่อร่อยเหรอวะอะไรจริงๆคืออร่อยนะทุกคนอร่อย <chuckles> เขากำลังแบบว่า อร่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคืออันเนี้ยคือหมายถึงอร่อยแล้วก็บางคนอาจจะทำมือแบบ อย่างเงี้ยแปลว่าอร่อยเหมือนกันนะคะทุกคนแปลว่าอร่อยแปลว่าอร่อยเนี่ยอย่างเงี้ยมืออย่างเงี้ยคือแปลว่าอร่อยนะคะ นะก็อันนี้ก็ต้องเรียนรู้กันนะคะ แล้วก็มีอีกหลายคำมากๆนะคะทุกคนที่คนตุรกีใช้เป็นสัญลักษณ์แทนคำความหมายนะคะเดี๋ยววันหลังเมย์จะมาพูดถึงประเด็นนี้ดีกว่าเนาะ ข้อที่10นะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ อันนี้คือช็อกนะช็อกแบบด้วยความที่คนไทยเราผู้หญิงไม่ค่อยสูบบุหรี่เยอะนะคะ คนตุรกีผู้หญิงสูบบุหรี่เยอะมากทุกคน คนที่คุมผมก็สูบ คนไม่คุมผมก็สูบนะคะ แล้วก็ เด็กแบบว่าเขาเรียกว่าวัยรุ่นนะคะ สูบบุหรี่เยอะมากๆนะคะ ที่ตุรกีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะคะ อันนี้ในกรณีสูบบุหรี่ก็คือชายหญิงสูบเยอะมากๆทุกคน สูบเยอะจนแบบว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่า ทำไมรัฐบาลเขาถึงไม่รณรงค์นะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องแบบเรื่องช็อกสำหรับคนไทยเรานะแบบคนไทยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเหม็นกลิ่นบุหรี่ไปทั่วตุรกีเลย สังเกตคนที่มาเที่ยวตุรกีจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฉันเหม็นกลิ่นบุหรี่นะคะ เหม็นกลิ่นบุหรี่ที่ตุรกีเกินไป มันสูบกันเยอะเกินไปอะไรเงี้ย อันนี้เรื่องจริงนะทุกคน สูบเยอะมากนะคะ แล้วก็เมย์ก็มาตกใจตรงที่คนคุมผมก็สูบบุหรี่นะคะ คือ เมย์มีเพื่อนที่ตุรกี เอ้ย เพื่อนที่ไทยเนาะ ที่เขาคุมผมอยู่ เหล้าเขายังไม่แตะเลยนะคะทุกคน เหล้าไม่แตะบุหรี่เขาจะแตะได้ยังไงเนาะทุกคน คืออันนี้คือแบบว่า เป็นเรื่องที่แบบเมย์ก็ช็อกนะ เขาถึงไม่อินกับศาสนาถึงขนาดนั้นเลยนะทุกคน แบบมันอิสระ มันแบบเขาเรียกว่ามันเสรีในเรื่องศาสนาถึงแบบถึงขั้นนั้นแล้วนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือช็อกตรงที่ว่าผู้หญิงนะแต่งตัวโป๊นะทุกคน แต่งตัวเหมือนสาวยุโรปสาวอเมริกันนะคะทุกคน แต่งตัว นุ่งสั้นสายเดี่ยว เอวลอยเกาะอกนะทุกคน นี่คือเป็นเรื่องปกติของสาวตุรกีเลยนะ ไม่ใช่ ตุรกีในจินตนาการที่จะแบบว่าคลุมผมนุ่งยับแบบยาวอะไรนุ่งอะไรนะ ชุดคลุมยาวๆอะไรเงี้ย คือน้อยมากๆแล้วทุกคนน้อยมากๆเลย ที่คนตุรกีจะแต่งตัวแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนมากคือเขาจะเปิดกันหมดแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเรื่องช็อกที่เมย์ก็มาครั้งแรกก็จะรู้สึกแบบอุ้ยอุ้ยอย่างเงี้ยแบบอยู่ในใจนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีเรื่องแปลกๆ เรื่องช็อกๆที่เจอที่ตุรกีนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ว่าเจออะไรบ้างเนาะ มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะคะ เผื่อบางทีเมย์ก็อาจจะพูดไม่หมดนะคะ บางทีอาจจะคิดไม่ออกนะทุกคน ถ้าเกิดวันข้างหน้าคิดออกจะมาพูดเพิ่มเติมให้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ใครได้ฟังจนจบนะคะ ก็คอมเมนต์ให้เมย์ด้วยนะคะ ว่าจบนะคะ จบแล้วจบนะคะเมย์นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน วันนี้นะคะเมย์ก็ขอตัวลาแล้วนะคะ ใครชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ